เพราะมันเป็น อี พี สุดท้ายแล้วพี่น้องซื้อมาตั้งแต่เปิดวงอ่ะจนมาฮอดมื้อนี้กะบาง อี พี อาจสิบ่ได้ซื้อ
ใช่บ่ มันนมดีแม่ว่ามาแต่เมื่อคืน
มันก็แล้วแต่จังหวะแล้ว หนึ่
อีกกระดาษซื้อกลุ่มปิดให้แม
งร้อยสี่สิบบาท
่
อีพีสุดท้ายแล้ว
ร้อยสี่ ฉากเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วเป็นเดือนแล้วฉากพี่น้อง
ปิดวงปุ๊บนะครับก็จะจอดรถขนของลงเช็คตรวจสภาพพวก เวทีนะฮะก็เอามา ซ่อมบำรุงแล้วก็จะตั้งเวทีขึ้น
ได้คิวเคาะกล่องประมาณเที่ยงนะคะ เดี๋ยวชักช่วงอ่าชักสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงแล้วกันให้น้องงดน้ำงดอาหารนะคะ ไม่ต้องป้อนไม่ต้องป้อนนมนะคะค่ะเดี๋ยวอ่าเที่ยงเดี๋ยวเราไปเคาะกล่อง
ที่ ตอนเที่ยง
เอ่อแล้วก็ กสิได้ตั้งเวทีขึ้นเอาสากเอาฉากใส่ล่องเบิงนะครับแล้วก็สิงหากสิเริ่มซ้อม นะครับลำแต่กับผมคือผมก็ต้องบอกแหละว่ามาเป็นหมอลำนี่ค่ะสิอาจสิลำบากแน่นะเพราะว่าโดยเฉพาะบ่ได้หลับบ่ได้นอนต้องใส่ชีวิตต้องอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ
นอนแล้วก็บินกินกับยา
นอนกับดินผมเนี่ย
นอน
ผมผมที่บ่เศร้าเศร้าลำย้อนอย่างถ้าถามว่า ตะกี้เนาะอยู่ระเบียบ กะลำยุงเสียก็บ่ได้คิดว่าสิเศร้าลำเลยพี่น้อง คือตะกี้ก็ไปแบบลำบากบ่มีเงินเขาก็ใส่ชีวิตคือเขาบ่อยากลำบากชีวิตมันต้องได้พักแล้วแต่ผมคิดว่ามันเป็นการตอบแทนอาชีพเขาเด้คือยังใจเกินร้อยเดี๋ยวนี้มันก็สามารถทำให้ผมได้มี โรงแรมทำให้ผมมีอย่างที่ซ้ำเนี่ยมันก็บ่แมนอย่างหน่อยเขาต้องคิดว่าเราต้องตอบแทนเราเราต้องรักษาและเราต้องตอบแทนเพราะว่าเราได้มาจากสิ่งนี้เมื่อยลำบากเขาก็ อันใดที่มันสามารถเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยหน่อยลงก็ก็คือสิบ่เซาง่ายเดี๋ยวพี่น้อง
อยู่หันพระ ตะกี้นอนอยู่หันพระหลงงองหลงงองอยู่ไปกับแม่ไปน้ำก็นอนเฮี้ยงกันกับแม่อยู่หันละ นอนเฮี้ยงกันกับแม่อยู่หันพระโดนนี้เพิ่นก็มีรถนอนรถหยังก็ได้ขึ้นทั้งรถทั้งล่าก็ดีขึ้นแน่ ห้างมือก็ขึ้นไปนอนน้ำเขาอยู่
ปลายปีแล้วนอนแล้ว
อืม
อืม ชอบดูน้องแฝดน้องแฝดหลับครับผม
น้องแปดหลับค่ะตื่นแต่ตีห้าพี่น้องจะจะอยู่แต่ตีห้าพุ่น
เหมาทุกรอบขอบคุณครับ ครับมันบุญภาวาสนาทรงจริงๆแล้ว ศิลปินมันก็มีเป็น หมื่นเป็นแสนคนพุ่นละอยู่ในโดยเฉพาะอยู่ในโลกโซเชียลนี่เนาะแต่พี่น้องก็ยังได้เข้ามาหามาเจอมาได้รู้จักกันแล้วมันก็มันก็กลายคนเฮาถ้าบ่มีบุญต่อกันย่างไกลกันกับบ่แนมกันเนี่ยพี่น้องคนอัตราหน้าละในประเทศไทยนี่มีจักล้านคนแม่นบ่สั่นหกสิบ เจ็ดสิบล้านคนแม่นบ่ เราเนี่ยเข้ามาติดตามกันหนึ่งล้านคน
บ่คิดว่าสิจักพี่น้องหลายสิสิรู้จักญาติพี่น้องหลายๆคือเพิ่นเขามาเบิ่งมาแย่งจังซี่หลายๆแบบนี้ บ่เคยคิดเลยค่ะเพราะว่าแม่เต็นเป็นคนบ้านนอกนอกอีหลีเป็นคนบ้านบ้านบ้านคักๆเลย <laughs> ไปหมู่บ้านไปหาหมอจนว่าหลงพาแพทย์ย่างขนาดหมอย่างพาไป
อีแม่อ่านหนังสือบอกนี่นะ
ย่างหลงย่างหลงห้องห้องเขาห้องออกจากห้องไหนไปใส่ระบาดอีกอยู่บ้าน <laughs> หลงห้อง อ่านหนังสือบ่ออกเด้อค่ะ เบิ่งแต่พี่น้องเฮ็ดอันใดมาแม่แตนบ่รู้จักเลยคันเขาบ่เว้าฟัง มิดอิงติงปันกันกันกับกำตาล่ะ
รออยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนครบรอบแต่งงานพร้อมเลย ที่แหลก เอฟซี
ที่ยี่สิบเก้าค่ะ
บางคนกับ ว่าเนาะแบบตอนคบกันใหม่ๆว่า <laughs> ว่าแม่แตนโบโอเคติผมจะบอกเดี๋ยวผมได้แต่งงานนี่ย้อนย้อนแม่แตนเด้นี่ อืม